กูกำลัง วิ่งหา เพื่อเจอ
มาเจอกันที่บ้านฟาโรห์แล้วกัน นะ เพื่อนมาเจอที่บ้านฟาโรห์ดิ
กำลังไปเออกำลังไปกำลังไป
โอนหนังสือคืนฟาโรห์ไปแล้ว ชุดเกราะมันน่าเอาไปขายได้นะ รองเท้าจะพังอีกแล้ว รองเท้าแม่ง โคตรมันนั้นเลย
โอเคเพื่อน
ฮะ เอาเข้ามา
ตอนแรกก็คือ มันหมด quest แล้ว ไม่สามารถ
ใช่
เล่นต่อได้แล้ว
โอ้ยเราสามารถจบได้สักที เราเล่นแต่ละเกมแทบจะไม่จบเลยสักเกมนะเว้ย เพราะฉะนั้นเรามาดวลดาบกันดีกว่ามา เดี๋ยวเพิ่งนี่ นักรบมันต้องนับ1 ถึง 5ก่อน คือ มันไปไหนมึงอะ
นี่ไง
ฮะ
ก็หนี
นี่ทำไม
กลัวโดนมึงฆ่า
มาฟันกันตอนก่อนจะจากร่ำลาดิ เร็ว เราต้องสู้ว่าใครเป็นหนึ่งในเดือนนี้ อยู่ไหน เร็วกระจอกมาสู้ หนึ่งในใต้ล่า เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเลยถ้าเธอฝั่งตลาด ไอ้ผู้ใดได้เห็น สู้ยัง
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง อ๋อ อย่างนี้น่าจะปกละ อ๋อ อย่างนี้มันเล่นสกปรกละ เป็นนักรบแห่งยอส จะไม่ใช่โลกอย่างเด็ดขาด นักรบแห่งยอส ว้า เป็นไงล่ะ เจอนักล่อแห่งย้อนกูเข้าไป ฮะ ฮะ อย่าคิดว่าจะคนเลยที่ได้นะน้อง พี่นั้นเตรียมแล้วก็วางแผนเอาไว้
กูไม่มีแอปเปิลหรอกเพื่อน
เฮ้ฝากกูจะกินแอปเปิ้ลตีกูรัวๆเลยนะ
เป็นแมปอะไรดิ แล้วเรากู ใส่ยากัน
ฮะ มีแม่อะไรน่าสนใจบ้าง ปวดแขนปวดขาไหม ไม่รู้จะกินอะไรเลยนะ กินไอ้นี่ดีกว่าไหม สุกี้ปาติเย่ดีป่ะ
อะไรนะ
สุกี้ปาติเย่
คืออะไรนะ
เมื่อไหร่มึงจะมาเนี่ยกูจะชวนไปกินติดหมานะ
เดี๋ยวดูเดือนหน้านี่แหละเพราะว่า
พี่ว่าอะไรนะ เดี๋ยว
เดือนหน้าเนี่ยแหละกูไปกรุงเทพเพราะว่า แฟนกูไปผ่าตัดไง
นี
กูต้องไป่
มีแฟน
เยี่ยม
ซะแล้ว
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
มีแฟนอีกซะแล้ว
แม่ มึงจะให้กูพูดไอ้สัตว์บอกเราจะเป็นสองคนที่ไม่มีแฟนเพื่อน ครับไง
ไหน กูไม่เคยพูดครับไม่เคยพูด
เออเนี่ยไอ้สัตว์
นี่เหี้ยอะไรมีแฟนซะแล้วแฟนคนที่ไหนเนี่ย
กูไม่บอก
เด็กกรุงเทพวะ เด็กป่านั่นแหละ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกบอกไม่ได้
อยู่หินแล้วมา
ความลับระดับชาติ
อยู่หัวหินแล้วมาเที่ยวป่าคงต้องไปเด็กขับป่านั่นแหละ หัวหินมีที่เที่ยวเยอะแยะมาเที่ยวป่า โอ้ยมันแข็งโอ้ย มีด่านอะไรที่เราเล่นกันบ้างวะ มีไดโนเสาร์เราเล่นอะไรกันไปบ้างวะ
เล่นไปเยอะเลยเพื่อน
วันนั้นเราเล่นไดโนเสาร์ แล้วก็อะไรอีกอะ
เล่นซอมบี้ไหมล่ะ
เริ่มที่หนึ่งบล็อกแล้วก็อะไรอีกอะ เล่นไดโนเสาร์เริ่มที่หนึ่งบล็อก
กูมีแมปหนึ่งกูอยากให้มึงเล่นไหม
เนาะจัดปะ จะไปได้เรื่อง เจ็บปากว่ะ ไม่ค่อยอยากกินเลยนะ
ต้องโดนตี
ไอ้เมื่อกี้แม่งมือทองเลยเดียวแม่งเหมือนเลือดออกเลยอะ ใส่สีส้มแล้วมันไอ้นี่ใหญ่เลย
แบบนี้ดีกว่าแบบภัยพิบัติ
ไอ้แบบมันสะดุดไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้ไม่คนละอ่านกัน
อ๋อเหรอ ทนไม่ไหว สายลมสิ่งทนมันไม่ไหว
มาเลยเพื่อนตามกูเข้ามาเลย
ว่ากูไม่น่ามีสิวตรงหน้าผากแม่งไม่เป็นแผลเป็นตรงหน้าผากโคตรเยอะเลย
โชคดีกูไม่มีจุดตรงหน้าผาก เฮ้ย โจ
ฮะ
เข้ามาเร็วโคตรเท่อะสวยมาก
กำ ลังเข้าเพื่อน กับจบคลิป